ตรวจสอบสภาพเครื่องก่อนซ่อมนะครับ อันนี้ลูกค้าจะยังไม่ได้ลอกพลาสติกที่หน้าจอออกนะครับ จะทำให้เกิดฝ้าขาวและมีโอกาสที่จอภาพจะเสีย สูงมากนะครับ นี้เริ่มเป็นฝ้าขาวไปแล้วนะครับ ส่วนตัวฝาปิดไมโคร เอส ดี การ์ดนี้จะขาดไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นไมโคร เอส ดี การ์ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบดูก่อน นี้เป็นโปรแกรม Power Map นะครับ โปรแกรมแผนที่ ตัวปุ่มกดตรงแคปตรงนี้หายไปแล้วนะครับ นี้กรณีที่สนใจจะเปลี่ยน เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบนะครับ อะไหล่ทุกอย่างผมมีทุกส่วนเลยนะครับ ส่วนตัวพัดลมระบายความร้อนอันนี้จะเสื่อมสภาพมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับ ทดสอบเครื่องครับ อันนี้จะเป็นอาการเปิดไม่ติดแต่มีไฟเข้านะครับ ทดสอบกล้องมองหลัง กล้องมองหลังก็ไม่ทำงานด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัว front panel ออกมาก่อนนะครับ อันนี้หลังจากที่สลับหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ มาใช้ของทางร้านนะครับ ก็สามารถที่จะบูตเครื่องได้เลยนะครับ ทดสอบการกด eject คืนแผ่นนะครับ นี้มีแผ่นค้างอยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้มี Application Error นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีการคืนค่าโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเปิดเครื่องใหม่ก่อนนะครับ อันนี้กดคืนแผ่นไม่ออกนะครับ ก็คือสรุป เบื้องต้นเลยนะครับ ที่พบปัญหานะครับ ก็จะมีเรื่องของ แอล ซี ดี ที่เสียนะครับ ในส่วนตัว backlight แล้วก็ไม่สามารถกดคืนแผ่นได้ กดเล่นแผ่น ไม่อ่านแผ่นนะครับ อันนี้ ในส่วนนี้จะเป็นบลูทูธที่ลูกค้าเชื่อมต่อไว้อยู่แล้วนะครับ จะทดสอบกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะครับ กล้องมองหลัง ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมระบายความร้อน ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีเสียงดัง อันนี้ต้องทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมให้ภายหลังนะครับ หลังจากที่ตกลงซ่อมกันแล้ว เดี๋ยวผมจะแก้ไขและก็ทำการเทสให้ ในส่วนต่างๆนะครับ ให้ใช้งานได้